คลิปนี้จะใช้ไพ่สิทธิการิยะนะคะซึ่ง ยังไม่เคยเปิดเลยแล้วก็ยังไม่ได้นำมาเปิดแม้กระทั่งเปิดส่วนตัวก็ยังนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะไม่ว่าจะ ตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะคะอาจจะมาครั้งแรกหรือใดๆก็ตามนี่คือ คุรุครูบาอาจารย์นะคะของมี่และก็ของคุณนะคะดึงเข้ามาให้เจอคลิปนี้ถ้าใครเชื่อใครศรัทธาหรือ ถ้าอยากฟังพลังงานก็อยู่ฟังแต่ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ อธิษฐานจิตแล้วนะคะไหว้ครูเรียบร้อยนะคะก็ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะที่เข้ามาเจอคลิปนี้ตั้งจิตให้นิ่งนะคะนี่เป็นไพ่ครูบาอาจารย์นะคะเป็นไพ่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูครูบาอาจารย์อยู่ในนี้เนาะนะคะไม่ลบหลู่นะคะถ้าใคร ถ้าใครใครเชื่อค่อยฟังนะคะ ขออนุญาตนะคะนี่เป็นครั้งแรกครั้งแรกจริงๆนะคะได้ไพ่มาประมาณเกือบสองเดือน นะคะเดือนสองเดือนแล้วแต่ยังไม่ได้นำมาเปิดนะคะยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้สับยังไม่ได้อะไรนะคะ ก็ถือว่ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันเนาะอ่ะ จะเปิดมาสามใบนะคะว่า ครูครูบาอาจารย์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ซึ่งไพ่ขลังมากคนลุกคนลุกมากนะคะตอนนี้นะคะ สามใบ ซึ่งมี่เองก็ไม่รู้ยังไม่รู้ความหมายอันนี้พูดเลยแต่จะเปิดให้ตามเซนส์ตามความรู้สึกตามองค์ความรู้ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตใช้องค์ความรู้ครูครูครูบาอาจารย์ที่อยู่ข้างในสื่อสารนะคะ ใครใครเชื่อค่อยเชื่อเนาะนะคะยังไม่ได้เปิดอ่านนะคะยังไม่ได้เปิดอ่านคู่มืออันนี้พูดสัตย์จริงนะคะยังไม่ได้เปิดอ่านเลยแต่ขอใช้องค์ความรู้หรือคุรุข้างในในการสื่อสารนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้แต่มี่เชื่อว่า อาจจะมี พลังงานบางอย่างที่ดึงคุณเข้ามานะคะ ใบแรกได้ไพ่ระกานะคะไพ่ใบนี้ความหมายของไพ่คือเปิดเผยกล้าหาญมั่นใจรสนิยมดีเป็นตัวเอง มี่เชื่อว่าคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ มีพลังงานมีคุณสมบัติมีบุคลิกนี้อยู่นะคะคุณเป็นคนที่ เปิดเผยตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนดี เป็นคนกล้าหาญเป็นคนกล้าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงนะคะเป็นคนรสนิยมดีก็คือเป็นคนที่ มีบุคลิกดีนะคะน่าเชื่อถือนะคะใครเห็นนะคะให้ความเชื่อถือให้ความเคารพนะคะคุณเป็นคน เป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ คำว่าเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ต้องใช้ถูกทางด้วย ไม่ใช่ ฉันเป็นตัวของตัวเองสูงฉันจะพูดอะไรก็ได้ไม่ต้องดูกาลและเทศะด้วยนะคะนี่คืออันนี้มีเสริมให้นะคะ ต้อง มั่นใจในตัวเองนะคะใช้ศักยภาพใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ถูกที่ควรเนาะถ้าเราใช้ในทางที่ถูกต้องให้ถูกกาลเทศะ นะคะมันจะเกิดผลดีกับเรามากเนาะเป็นคนที่เปิดเผยมันดีแล้วค่ะนะคะเป็นคนที่พูดคำว่าพูดตรงก็คือต้องพูดแบบว่าคนที่ฟังอ่ะได้ประโยชน์กับเราไม่ไม่ใช่ว่าเราคิดยังไงแล้วพูดออกไปแล้วคนที่ฟังต้องต้องดูด้วยเนาะนะคะอ่าใบต่อมาค่ะหนุมานนะคะ ไพ่ใบนี้ ความรับผิดชอบนะคะ เอ่อ คนเก่งกล้าอ่าเห็นไหมไม่ใช่ความบังเอิญนะนะคะได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะไพ่หนุมานความเก่งกล้าความสามารถนะคะคนที่มีความว่องไวมีสติปัญญานะคะมีความรู้ความสามารถ แล้วคนที่มาเจอคลิปนี้ก็เจ้าชู้หน่อยๆ <laughs> ใช้ความเจ้าชู้ให้ถูกที่ถูกทางนะคะเจ้าชู้คือ เป็นเสน่ห์แล้วกันนะคะให้เป็นเสน่ห์ของตัวเองอย่านำความเจ้าชู้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองหรือคนในครอบครัวนะคะไพ่ใบนี้เป็นคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ มีความรับผิดชอบอ่ะใช้ความรับผิดชอบสูงนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คนนะไพ่ขันอาสาคือไพ่ของการที่เป็นจิตอาสานะคะ ความสามารถของคุณเป็นประโยชน์กับผู้อื่นอ่ะแบบนี้แล้วกันนะคะความรู้ความสามารถศักยภาพของคุณนะคะ ช่วยคนอื่นได้ช่วยเถอะนะคะมันดีกับตัวเราให้ประโยชน์กับคนอื่นยิ่งให้ยิ่งได้ให้แบบไม่ไม่หวังผลยิ่งดีให้แบบไม่หวังผลคุณจะได้เหนือความคาดหมายนะคะใบที่สามใบต่อมาพญาครุฑโออำนาจวาสนาบารมีนะคะ บารมีพละกำลังว่องไวเฉียบแหลมข้าราชการ ไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ คนที่มาเจอคลิปนี้คนที่มีอำนาจวาสนาบารมีคนที่มีบุญญาธิการคนที่มีความรู้ความสามารถคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานคนที่อนาคต ที่จะเกิดขึ้น ธุรกิจการงานของคุณนะคะจะประสบความสำเร็จนะคะจะเจริญรุ่งเรืองนะคะไพ่พญาครุฑขึ้นเนี่ยคุณต้องมีครูบาอาจารย์คุณต้อง ต้องมีใครสักคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้แล้วบูชาพญาครุฑอยู่ซึ่งมี่ก็มีค่ะนะคะมี่ก็มี หนุมานนะคะอืม นะ ทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้มี่เชื่อว่าทุกคนต้องมี ส่วนใดส่วนหนึ่ง มีความมีบุคลิกแบบใดแบบหนึ่งที่มี่พูดมาถ้ามี บอกว่ามีถ้าไม่มีบอกว่าไม่มีนะคะทั้งหมดทั้งมวลที่มี่พูดมาขออีกสองใบเพราะว่ายังมีเวลาอยู่นะคะว่า คุรุครูบาอาจารย์อยากจะบอกอยากจะสื่อสารหรืออยากจะ พูดถึงคนที่มาเจอคลิปนี้อย่างไร จี้กงเมตตาบารมี รอบรู้ไม่ยึดติดโอ้โหขนลุก อย่ายึดติด อย่ายึดติดกับอะไรที่มันไม่คือเอาถ้าพูดตรงๆเนาะ เราเกิดมาบนโลกเนี้ยคนส่วนใหญ่จะมีความทุกข์ทุกข์มาก กงจี้กงก็คือเป็นของทางจีนก็จริงค่ะแต่ ถ้าใช้หลัก นะคะของท่านเราจะใช้ชีวิตง่ายมากนะคะท่านจะเป็นคนที่ไม่ยึดอะไรเลยนะคะเราใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเพราะฉะนั้นอะไรที่เรา เขาเรียกอะไรนะอะไรที่เราควบคุมได้อะไรที่เราควบคุมไม่ได้แยกแยะให้ได้นะคะอย่ายึดติดอะไรที่ เขาเรียกอะไรบางคนจะไปยึดติดกับความทุกข์เรื่องเรื่องเงินนี่แหละเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ที่มันควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยผ่านนะคะปล่อยวางให้เยอะ ปล่อยวางให้ได้เยอะๆปล่อยวางกับทุกเรื่องมีความสุขในทุกๆเรื่อง นะคะเห็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นความสุขได้ คุณจะมีชีวิตที่แบบ ง่ายขึ้นนะคะไพ่ของคนที่มีเมตตาใช้ ใดๆที่เข้ามาในในชีวิตเราให้มอง ให้ใช้ความเมตตาเป็นหลัก นะคะใครที่เข้ามาทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจหรือทำให้เราทุกข์ใจหรือทำให้เราเครียดวิตกกังวลใดๆก็ตาม มองให้เป็นความเมตตาแล้วเราจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะแล้วใบสุดท้ายพญายมขึ้น มีใครบูชาพญายมไหมคะ นะคะต้องมีแหละนะคะไม่งั้นไม่มาเจอคลิปนี้การตัดสินโทษการลงโทษอำนาจตัดสินนั่นแปลว่า ทำแบบไหนได้แบบนั้น นะคะครูครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารว่า ทางโลกก็ทำทางธรรมก็ต้องทำด้วยนะคะเราเกิดมาเนี่ยถ้าใครศึกษาจริงๆอ่ะดวงจิตของเรามันไม่ตายนะคะ เรายืมร่างเนี่ยเราเนี่ยนี่คือกายสังขารเนี่ย เรายืมเข้ามาเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องดับสูญไป นะคะแต่ดวงจิตของเราเนี่ยมันไม่ได้ดับศูนย์มันจะไปอีกภพหนึ่งภพหนึ่งภพหนึ่งไปเรื่อยๆเราเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมาชาตินี้เกิดเป็นคนแล้วมีสติปัญญามีความรู้ความสามารถเข้าถึงธรรมได้แล้วนะคะสร้างกรรมดีให้มันเยอะๆนะคะ อะไรก็ตามที่มันควบคุมไม่ได้ไม่ต้องไปกังวลเพราะว่าสุดท้ายเอาอะไรไปไม่ได้นี่คือเรื่องจริงอย่ายึดติดนี่คือเรื่องจริงนะคะ เราไม่ได้ คือเรา จากโลกนี้ไปเราเอาแม้แต่บาทเดียวเรายังเอาไปไม่ได้เลย อันนี้คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกๆวินาที นะคะ อย่าไปเครียดอะไรที่มัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอ่ะนะคะ วันหนึ่งอ่ะสมมุติว่าวันหนึ่งคุณต้อง จากโลกนี้ไปพรุ่งนี้ คุณยังอยากจะได้อะไรไหมคุณอยากจะอยากจะเอาเงินเอานู่นนี่นั่นไหม ถ้าคุณรู้ว่าพรุ่งนี้คุณจะไม่อยู่แล้วอ่ะคุณจะทำยังไง เนี่ยค่ะ เนาะเพราะฉะนั้นค่ะนี่คือครูครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารใครใครเชื่อค่อยเชื่อใครไม่เชื่อเลื่อนผ่านนะคะนี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริง นะคะไพ่พญายมขึ้นให้นึกถึงความตายอยู่เนืองๆว่าเราเกิดมาเราก็ต้องไปแต่ก่อนที่เราจะไปนะเราจะเอาอะไรไปด้วยนะคะเราจะเอาอะไรไปกับดวงจิตของเราได้บ้างนะคะอย่าลืมสร้างบารมี นะคะทุกอย่างเอาไปไม่ได้เลยนอกจากกรรมดีกับกรรมไม่ดีกรรมชั่วกับกรรมดีได้แค่นั้นเป็นกำลังใจให้คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะนี่คือพลังงานของคุณนะคะก็ฟังเพื่อเป็นแนวทางใครใครเชื่อค่อยเชื่อ นะคะใครใครเชื่อค่อยเชื่อแต่ไม่มีความบังเอิญที่คนมาเจอคลิปนี้ ตื่นรู้ได้แล้วนะคะ <laughs> มีความสุขกับทุกๆวันอะไรที่ผ่านได้ผ่านอย่ายึดติดอะไรมากมายเป็นกำลังใจให้นะคะ